สวัสดีครับทุกคน ผมก้องจาก KOGU Studio นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนทุกคนทำ CG ไฟแบบนี้กันครับผม อ้าว เดี๋ยวขออีกรอบ แบบนี้ครับ ทุกคนครับ ทุกคนรู้ไหมครับว่าธาตุไฟคืออะไร ถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมเฉลยให้ฟังครับ ธาตุไฟคือ
ธาตุไฟคือความร้อนแรง
พามไม่หาใช่ไหมครับผม ถ้าไม่หางั้นเราเข้าเนื้อเรื่องกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปพบกับไฟจริงๆก่อน และลองศึกษาแสงที่มันเกิดขึ้นจากไฟดวงนี้นะครับ ผมจะให้เวลา 5 วินะครับ ลองดูว่ามันมีแสงเกิดขึ้นตรงไหนบ้างนะครับ เอาแบบคร่าวๆก็ได้ นับนะ 1 2 3 4 5 หมดเวลาครับ มาดูเฉลยกันครับผม ก็จากในรูปนะครับที่ผมวงกลมไว้เนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ามันมีแสงเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นแสงรอบๆดวงไฟของเรานะครับ หลังจากที่เราใส่ footage ไฟเข้าไปในวิดีโอเราแล้วเนี่ย การเพิ่มแสงรอบๆดวงไฟก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้ไฟของคุณดูเนียนขึ้นครับ มาอยู่ใน part ของ AE หรือ After Effects นะครับ ผมจะบอกคร่าวๆนะครับ ไม่ได้ละเอียดมาก ถ้าอยากดูแบบละเอียดเจอกัน VFX Overview by น้องไกด์นะครับ ฝากรายการอีกรายการหนึ่งด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็หลักการทำนะครับ เราก็เอาไฟนะครับ footage ไฟเนี่ยมาใส่ให้มันตรงกับขวดนะครับ ผมจะพาไปดู footage ไฟนะครับ อันนี้นะเป็นไฟธรรมดาเลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรกับ footage เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟอันที่2นะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรกับ footage เลยนะครับ แล้วก็ไฟอันที่3นะครับ มันเป็นไฟแนวตรงนะครับ แต่ว่าขวดของเรานะครับ มันเป็นขวดโค้งบิดงอนะครับ เราใช้เอฟเฟกต์ Mesh Warp ช่วยนะครับ ก็มันเป็นการดัดนะครับมา อันนี้คือใส่ Mesh Warp แล้วนะครับ ถ้าเราปิดมันก็จะเบี้ยวมาอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้พอเข้ามานิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูขวด อันนี้ก็เป็นขวดนะครับ นี่ขวดมันก็จะเบี้ยวมานิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยใช้ Mesh Warp ในการดัด อันนี้ก็เหมือนกันครับ ใช้ Mesh Warp ในการดัด อันนี้ดัดค่อนข้างเยอะ มันจะเป็น shape ของขวดนะครับ ปิด Mesh Warp ให้ดูนะครับ นี่ ถ้ามีคนถามว่า Mesh Warp ใช้ยังไงนะครับ ก็คลิกแล้วก็เนี่ยครับเลื่อนดัดตรงจุดตรงนี้ครับ เราสามารถดึงไปทางไหนก็ได้ให้มันเข้ากับรูปทรงนั้นๆนะครับ ส่วนคำถามว่าผมจะ comp ทำไมนะครับ ที่เรา comp เพราะว่าเราจะทำให้มันเป็นเอฟเฟกต์ไฟติดนะครับ ไล่ตั้งแต่บนลงล่างนะครับ วิธีการทำก็คือเราแมสเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ เราใช้ keyframe mask expansion นะครับ เป็นการขยายนั่นเองครับผม มันก็จะขยายลงมาแบบว่าอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็แค่ keyframe จาก 0 ไปจนเต็มนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมใส่ glow เข้าไปในไฟนะครับ ก็เป็นเอฟเฟกต์ธรรมดาใน After Effects ปรับ Threshold กับ Radius เอานะครับ ลองดูตามความเหมาะสมนะครับ แล้วก็ในส่วนของแสงที่ตกกระทบเนี่ยผมใช้เป็น Solid นะครับ Solid สีเหลืองนะครับ เหลืองๆส้มๆนะครับ ก็ Mask เป็นวงกลม แล้วก็ปรับ Blend Mode เป็น Screen ปรับ Mask Feather นะครับ นี่ แล้วก็ Keyframe Opacity นะครับ จาก 0 ไป 30 นะครับ นี่ แล้วก็ใส่คำสั่ง Wiggle นะครับ มันเป็น expression code นะครับ Wiggle พิมพ์อย่างนี้นะครับ WIGGLE วงเล็บเปิด แล้วก็ใส่เป็นเลขเป็น 10 กับ 10 ก็ได้นะครับ อันนี้พิมพ์ตามผมนะครับ แล้วก็มาดูผลกันนะครับ มันจะกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ layer สุดท้ายที่ผมเอามาใส่ก็คือไอรอนของควันนะครับ หรือเอฟเฟกที่เราใช้ก็เป็น Turbulent Displace นะครับ ก็สร้าง Adjustment Layer หรือว่า Layer เปล่าขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์เอฟเฟกลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราจะ keyframe กับค่า evolution ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าเราจะปรับค่า size หรือ amount ก็ไม่มีปัญหาครับ เราสามารถปรับได้ ยิ่งเยอะมันก็จะยิ่งบิดเบี้ยวนะครับ ผมเอาเป็น 20 กับ 20 นะครับ แล้วเราก็ keyframe evolution นะครับ เริ่ม keyframe แรกตั้งแต่ไฟยังออร่ายังไม่ขึ้นนะครับ ลากยาวไปจนถึงเฟรมสุดท้าย แล้วก็ปรับค่า evolution ตรงนี้เป็น 100 นะครับ ใส่ footage ember นะครับ เข้าไปก็ mask ธรรมดาใส่ feather แล้วก็เอฟเฟกควันนะครับ ก็เป็นเอฟเฟกควันธรรมดาเลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ปรับ blend mode เป็น multiply แล้วก็เอา layer เอฟเฟกควันมาซ้อนไว้ข้างหลังขวดนะครับ อย่างนี้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการทำเอฟเฟกต์ไฟแบบง่ายๆนะครับผม
เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการทำ CG แบบง่ายๆนะครับ ถ้าใครชอบหรือถูกใจก็ทำไมทุกคนมองผมอย่างนั้นครับ มีอะไรเกิดขึ้นไหมครับ หรือคุณจะบอกว่าข้างหลังผมมันมีไฟไหม้อยู่เหรอเป็นไปได้เหรอครับทุกคน ไม่เชื่อหรอกครับ